สวัสดีครับผมนาย WATTANAPONG SUBANNAPHAN นะครับ วันนี้เป็นงานเดี่ยวครั้งที่ห้านะครับ เริ่มแรกนะครับ เราจะหาแรงเฉือนที่เสาก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของแรงนะครับ เป็น ศูนย์จุดหกเจ็ดห้า นะครับ ตรงนี้จะเป็น หนึ่งจุดสามห้า บวก สองจุดเจ็ด นะครับ แล้วก็หารด้วยสี่นะครับ มันก็จะได้ แปดสิบเอ็ด ส่วนแปดสิบ นะครับ ฝั่งนี้จะได้ แปดสิบเอ็ด ส่วนแปดสิบ นะครับ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นสองเท่านะครับ ข้างล่างก็จะเป็น หนึ่งจุดสามห้า บวก สองจุดเจ็ด บวก สองจุดเจ็ด แล้วก็หารด้วยหกนะครับ ก็จะได้ เก้าส่วนแปด นะครับ นี่ก็เป็น เก้าส่วนแปด นะครับ ตรงกลางเป็นสองเท่านะครับ ก็เป็น เก้าส่วนสี่ แล้วก็ต่อไปจะมาหาโมเมนต์นะครับ โมเมนต์ที่เสา โมเมนต์ที่เสาก็เอาแรง แรงที่เสานะครับ คูณด้วยครึ่งหนึ่งของระยะนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ศูนย์จุดหกเจ็ดห้า คูณ หนึ่งจุดห้า นะครับ เท่ากับ แปดสิบเอ็ด ส่วนด้วยแปดสิบ นะครับ ก็อันนี้ก็ แปดสิบเอ็ด ส่วนด้วยแปดสิบ คูณสองนะครับ ก็เป็น แปดสิบเอ็ด ส่วนสี่สิบ อันนี้ก็ แปดสิบเอ็ด ส่วนสี่สิบ ตรงนี้จะเป็น แปดสิบเอ็ด ส่วนยี่สิบ นะครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับ ก็จะเป็น เก้าส่วนแปด คูณ สองจุดห้า นะครับก็เป็น สี่สิบห้า ส่วนสิบหก นะครับ อันนี้ก็เป็น สี่สิบห้า ส่วนสิบหก นะครับ ตรงกลางก็จะเป็นสองเท่านะครับ เป็น สี่สิบห้า ส่วนแปด งั้นเราก็จะมาหา โมเมนต์ ในคานนะครับ โมเมนต์ในคานก็จะกับ ผลรวมของโมเมนต์ที่เสานะครับ ตรงนี้จะเป็น แปดสิบเอ็ด ส่วน แปดสิบ ตรงนี้ก็จะเป็น แปดสิบเอ็ด ส่วน สี่สิบ นะครับ <coughs> ตรงนี้ ก็จะเป็น แปดสิบ เอ็ด ส่วน สี่สิบ บวก แปดสิบ บวก แปดสิบเอ็ด ส่วน แปดสิบ เท่ากับ สอง สี่ สาม ส่วน แปดสิบ นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็น แปดสิบเอ็ด ส่วน สี่สิบ บวก สี่สิบห้า ส่วน สิบหก สามแปดเจ็ด ส่วน แปดสิบ นะครับ ตรงนี้จะเป็น สี่สิบห้า ส่วน สิบหก นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เท่ากับ สามแปดเจ็ด ส่วน แปดสิบ เหมือนกันนะครับ แล้วก็ต่อไปเราก็จะมาหา แรงเฉือนในคานนะครับ โดยการเอา เอา โมเมนต์นะครับ หารด้วยครึ่งหนึ่งของระยะนะครับ นั่นเป็น แปดสิบเอ็ด ส่วน แปดสิบ คูณสาม นี้จะได้ ศูนย์ ศูนย์จุด สามสามเจ็ดนะครับ ตรงนี้ ก็เอาแปดสิบเอ็ดส่วนสี่สิบหารสามนะครับ ศูนย์ ศูนย์จุด ศูนย์จุดหกเจ็ดห้านะครับ อันนี้ก็เอาสองสี่สามหารแปดสิบนะครับ ก็จะได้หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสองห้านะครับ แล้วก็ ตรงนี้เอาสามแปดเจ็ดหารด้วยแปดสิบนะครับ แล้วก็คูณสาม สามขออภัยนะครับเป็นสามแปดเจ็ดส่วนแปดสิบ แล้วก็หารสามนะครับ เท่ากับหนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดหกหนึ่งสองห้านะครับ ตรงนี้ก็เท่ากันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น สี่ ห้า ส่วน สิบหก หารด้วย ห้า นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุด ห้าหกสองห้า นะครับ ขึ้น ลง ขึ้น ขึ้น ลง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  แล้วก็ เราก็จะมา เขียนแรงนะครับ ที่เราหามา ตรงนี้ก็จะเป็น ศูนย์จุด สามสาม ศูนย์จุด สามสามเจ็ดห้า นะครับ ฝั่งนี้เป็นบวก อีกฝั่งก็จะเป็นลบนะครับ ศูนย์จุดสามสามเจ็ดห้า ก็ ตรงนี้นะครับ ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดหกเจ็ดห้า นะครับ ศูนย์ ศูนย์จุดหกเจ็ดห้า แล้วก็ตรงกลางนะครับ ก็เท่ากับ ศูนย์จุดหกเจ็ดห้า ลบ หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งสองห้า แล้ว เอ้ย ขออภัยนะครับ ขออภัยนะครับ อันนี้เป็น ศูนย์ เป็นลบ ศูนย์จุดหก เจ็ดห้า บวก หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งสองห้า แล้วก็บวก ศูนย์จุดสามสามเจ็ดห้า นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดหกเจ็ดห้า แล้วตรงนี้ก็จะเป็นลบนะครับ หนึ่งจุดสามห้า นะครับ แล้วมันจะทำให้ สมดุลนะครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่งจุดหกหนึ่งสองห้า และตรงนี้นะครับเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งหกสองห้า บวกกับ ศูนย์จุดหกเจ็ดห้า นะครับ มันจะเท่ากับ สองจุดสองแปดเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะ ตรงนี้นะครับ จะเท่ากับ หก ห้า บวกหนึ่งจุด หก หนึ่งสองห้า บวก ศูนย์จุด สามจุดเจ็ดห้า บวก หนึ่งจุด ศูนย์ หนึ่งสองห้า บวก หนึ่งจุด หกหนึ่งสองห้า เท่ากับ ศูนย์จุดหกเจ็ดห้า นะครับ แล้วตรงนี้เท่ากับ สองจุดสี่ นะครับ ลบ สองจุดสี่ แล้วก็สุดท้ายตรงนี้เท่ากับ ลบ ศูนย์จุดสามหกสองห้า นะครับ มาเช็คนะครับว่า หนึ่ง สองจุดสอง แปดเจ็ดห้า บวก ศูนย์จุด หกเจ็ดห้า ลบ สองจุดสี่ ลบ ศูนย์จุดสามหก สองห้า เท่ากับ ศูนย์ นะครับ ขอบคุณครับ